คุณผู้กำกับครับคุณบอยถกลเกียรติครับ <laughs> คุณเซเนโอครับมันดึกเกินไปครับหรือคุณต้องการบังคับให้คนเขาไปดูย้อนหลังฮะเพื่อผลกำไรของคุณ
Hey, what happened?
สวัสดีครับเพื่อนๆผม SDT วันนี้มาในรูปแบบของการพูดคุยกันนะครับว่าซิทคอมเป็นต่อเนี่ยเดินทางมาถึงจุดที่ผู้คนเริ่มเบื่อ ไม่อยากดูละมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ว่าทำไมแฟนคลับซิทคอมเป็นต่อเนี่ยที่ยาวนานขนาดนี้นะครับแต่เขากลับอยากจะเลิกดูแล้วก็ไม่อยากดูซิทคอมเป็นต่อแล้วนะฮะ ก่อนไปพูดคุยกันรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผม
เออ แล้วพวกมึงสองตัวก็ไม่ต้องมายืนรวมกันแบบนี้ แยกกันมายืนรวมแบบนี้มันน่าสงสัยเดี๋ยวคนดูเขาสงสัยคนดูเหี้ย อะไร
เบื่อไม่อยากติดตามแล้วเลิกดูเห็นแก่ตัวหรือว่าคอมเมนต์เหล่านี้นะครับในช่องของ SDT ใน Facebook ของเป็นต่อนะครับหรือแม้กระทั่งในตัวของ ช่องวันเองที่ตัดคลิปของเป็นต่อออกมาเป็นช่วงๆเนี่ย เยอะมากเลยนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับซิทคอมเรื่องนี้ทำไมความนิยมมันจึงลดลงแล้วก็หลายคนก็บอกว่าอยากจะเลิกติดตามดูแล้วสิ่งนี้เราต้องมาพูดคุยเท้าความกันก่อนนะครับตั้งแต่วันแรกที่ซิทคอมเริ่มแสดงเริ่มฉายก็ปีสี่เจ็ดนู่นแน่บางคนที่ฟังอยู่นี่ก็ยังไม่เกิดเลยก็มีนะฮะ ตอนนี้ก็ปาเข้าไปสิบแปดปีแล้วนะครับผมซึ่งซิทคอมนี้เป็นซิทคอมที่ยาวนานมากแล้วก็เป็นซิทคอมที่ครองใจคนในประเทศได้มากมายเลยล่ะครับและที่สำคัญก็คือซิทคอมนี้เนี่ยมีความสนุกเป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาเองจึงสร้างฐานแฟนคลับในด้านกว้างลึกและก็ยาวด้วยล่ะครับ กว้างลึกยาวคืออะไรกว้างก็คือฐานกว้างมากครับไม่ว่าจะเป็น คนในระดับไหนรากหญ้าคนชั้นในระดับปัญญาชน หรือว่ามีรายได้สูงมีรายได้ต่ำนะครับหรือว่า อายุมากขนาดไหนน้อยขนาดไหนก็ตามก็ล้วนแล้วแต่มีฐานแฟนคลับที่กว้างมากเลยล่ะครับลึกที่ว่าก็คือมันลึกเข้าไปในใจของเราแล้ว เราเหมือนกับแฟนซิทคอมเป็นต่อส่วนใหญ่นะครับก็เหมือนกับเป็นเป็นครอบครัวเดียวกันกับซิทคอมเป็นต่อแล้วอ่ะครับแล้วก็เราผูกพันกับตัวละครต่างๆมากๆเลยล่ะครับที่ว่ายาวก็คือยาวนานครับบางคนเนี่ยดูตั้งแต่ตอนแรกจนถึงปัจจุบันนี้ปาเข้าไปหลายร้อยตอนไม่รู้ว่าจะประมาณ หกเจ็ด เจ็ดร้อย ตอนแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ยาวนานมากครับ ถึงแม้บางคนเพิ่งมาดูในช่วงอายุไม่เท่าไหร่เอง แต่ก็ติดตามอย่างยาวนานนะครับ ว่ากันง่ายๆถ้าใครได้เผลอเข้ามาดูซิทคอมเป็นต่อเนี่ยยังไงก็ติดอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นฐานแฟนคลับเนี่ยเรียกว่าครอบคลุมไปทุกมิติทุกด้านเลยก็ว่าได้ครับพอพูดถึงฐานแฟนคลับหรือตัวแฟนคลับของซิทคอมเป็นต่อ แล้วทำไมบุคคลเหล่านี้ในส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นส่วนมากหรอก เริ่มเบื่อไม่อยากติดตามไม่อยากดูแล้วนะครับ ไม่อยากพอละไม่อยากติดตามแล้วเห็นบ่อยมากเลยนะฮะจากคอมเมนต์ต่างๆ ทีนี้ SDT เองก็เลยแบ่งมาประมาณ สี่ ข้อที่ทำให้คนเริ่มเบื่อซิทคอมนี้แล้ว ถ้าเกิดว่า scenario ช่องวันหรือว่าพี่เกลือหรือว่าคุณโจ้นะครับที่เป็นผู้กำกับหรือทีมเขียนบทได้มาได้ยินแล้วก็ขอให้ฟังเสียงของแฟนคลับเหล่านี้ด้วยนะครับผม เอ้าเราไปดูข้อแรกกันเลยครับผมจริงๆแล้วเนี่ยซิทคอมเป็นต่อเริ่มต้นจากพล็อตเรื่องหรือแนวธีมคอนเทนต์ในด้านของ comedy นะครับหรือว่าความสนุกสนาน ตลกโปกฮาหัวเราะทุกหนึ่งนาทีก็ว่าได้นะฮะแล้วสิ่งนี้เนี่ยทำให้คนชื่นชอบแล้วรักรักการเป็นเป็นเป็นซิทคอมเรื่องที่สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากจนสร้างฐานแฟนคลับได้เยอะแยะมากมายและยาวนานอย่างที่บอกไปในข้างต้นนั่นแหละครับ แต่ณปัจจุบันนี้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยที่เราได้เจอกันเนี่ย คือมันออกแนวดราม่าแล้วก็สร้างปมประเด็นให้คนอยากจะติดตามนั่นแหละครับ แต่มันเป็นปมประเด็นที่ออกแนวดราม่ามันไม่ได้สนุกแล้วครับ มันกลายเป็นหนังพีเรียดไปเรียบร้อยแล้ว มีการร้องไห้มีการเสียใจจนทำให้แฟนคลับซิทคอมเป็นต่อที่เป็นแฟนคลับตั้งแต่ต้นๆนะครับ หรือแม้กระทั่งในช่วงของเป็นต่อขั้นเทพ หรือแม้กระทั่ง New Season เนี่ย จุดนั้นเป็นจุดที่พีคที่สุดนะครับ New Season เนี่ยที่มันแบบโอ้ทั้งสนุกตลกโปกฮาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้กลับกลายเป็น period drama เป็นแนวแบบซีเรียสนะครับ ซึ่งทำให้คนเนี่ยเริ่มเริ่มที่จะเริ่มเบื่อแล้วก็ไม่ชอบแล้วนะฮะ แล้ว comedy หรือ comedian เนี่ยก็จางลงความสนุกสนานก็เริ่มจางลงแล้วนะครับทำให้เรตติ้งหลายๆอย่างก็เริ่มน่าจะลดลงเยอะแล้วล่ะครับ นี่คือเหตุผลเหตุผลแรกนะครับที่ทำให้แฟนคลับของซิทคอมเป็นต่อแทบไม่อยากจะติดตามเลยล่ะครับ และเหตุผลข้อที่สองถัดมามันก็ต่อเนื่องจากพล็อตเรื่องที่เปลี่ยนไป นะครับแนวทางของซิทคอมเป็นต่อที่เปลี่ยนไปนั่นคือมันไปสู่ดราม่าพีเรียดแนวสืบสวนสอบสวนและสร้างปมเพื่อให้คนติดตามและมันก็เลยต้องมีความโศกเศร้าเสียใจการสูญเสียเกิดขึ้นและนั่นก็คือการที่เราต้องสูญเสียตัวละครสำคัญสำคัญที่เรารักไปอย่างที่ผ่านมาก็เป็นขั้นเทพถัดมาก็มาเป็นน้องน้ำนะฮะโดยเฉพาะขั้นเทพนี่หนักเลยนะอาการหนักเลยเพราะอะไรเพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมสิว่าเป็นต่อขั้นเทพเนี่ยก็คือมันถัดมาจากเป็นต่อทางช่องสามเนาะเป็นต่อคลาสสิกรุ่นเก่าอ่ะพอถัดมาเนี่ยเป็นต่อขั้นเทพมาแล้วหลายคนที่มาดูเป็นต่อก็ตามสนยุคหรือตัวละครขั้นเทพมาดูแล้วดูแล้วก็ติดครับแล้วติดขั้นเทพด้วยติดตัวละครคนอื่นไปด้วยที่สุดแล้วใช้ระยะเวลาแค่ไม่กี่ปี หกเจ็ด เท่านั้นเองนะฮะสนยุคก็เสียชีวิตเอ้ยไม่ใช่ขั้นเทพก็ได้เสียชีวิตแล้วจากไปอย่างจริงจังเลยนะฮะไม่อาจกลับมาได้อีกแล้วคือตายจริงๆไม่อาจแบบ <laughs> ดีดนิ้วกลับขึ้นมาได้อีกนะครับดังนั้นเนี่ยทำให้ฐานแฟนคลับที่ตามสนยุคมาเป็นระดับวัยรุ่นกลางๆนะครับไม่ถึงรุ่นมากนะก็เริ่มรู้สึกว่าอ้าวสนยุคไม่อยู่ขั้นเทพไม่อยู่แล้วแล้วมันจะไปสนุกอะไรอ่ะแล้วแถมดราม่าจัดเลยนะฮะทำให้แบบแฟนคลับนี่เรียกว่าร้องไห้เสียใจเลยก็มีนะจนสุดท้ายเขาตัดใจไม่มีสนยุคก็ไม่ดูต่อดีกว่านี่ถัดมายังเป็นน้องน้ำหรือว่ามารีเบอร์เนอร์อีกนะฮะขวัญใจของผู้ชายอีกหลายคนและแฟนคลับอีกหลายคนหรือแม้กระทั่งตัวแอดมินเองนะครับก็ชื่นชอบในการแสดงของน้องน้ำที่ดูมีเสน่ห์น่ารักทำให้เราติดอ่ะที่สุดแล้วก็พรากน้องน้ำไปอีกไม่ว่าจะตายจริงหรือตายปลอมก็ตามและนั่นคือประเด็นที่สองนะครับที่ทำให้เรารู้สึกเบื่อแล้วก็ไม่อยากจะดูซิทคอมเป็นต่อแล้วนะครับนั่นคือเขาพรากตัวละครสำคัญสำคัญที่เรารักจากไปครับแล้วก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าคนอื่นจะตายไปอีกหรือเปล่าเจมินพี่หมอนนะครับหรือว่าสกลินพี่ยมพี่วอกเกิดเอาพอใจหรือใครตายไปอีกไม่ไม่ยิ่งไปใหญ่เหรอครับตกลงซิทคอมเรื่องนี้เนี่ยจะจะฆ่าคนตายไปเรื่อยๆ <laughs> เป็นฆาตกรฆ่าคนตายไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดทุกคนจนถึงเป็นต่อคนสุดท้ายใช่ไหมถึงจะพอใจเนี่ยแหมคิดว่าดึงเรตติ้งได้มากมายเหรอครับมันก็ได้ก็จริงแต่มันทำให้คนที่เขาอยากดูต่อเนี่ยณตอนนั้นเรตติ้งไอตอนช่วงตายตายจริงไม่ตายจริงมันเยอะก็จริงแต่พอรู้ว่าตายจริงหรือจากไปจริงก็สิ้นสุดแล้วครับก็จบแล้วทำไมจะต้องต้องเอาบริษัทเป็นหลักทำไมไม่ยึดโยงกับตัวละครบ้างอันนี้พูดไปเริ่มบ่นแล้วนะฮะ เพราะมัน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 สุดทนจริงๆนะฮะและนี่ก็เป็นเหตุผลนะที่คนหลายคนแฟนคลับหลายคนไม่อยากดูต่อแล้วนะฮะต่อมาข้อที่สามครับถามจริงๆเหรอซิทคอมเรื่องนี้มันไม่สำคัญจริงๆเหรอถ้าเป็นต่อเนี่ยคือซิทคอมเรื่องหนึ่งที่สร้างช่องวันขึ้นมาเลยผมเชื่อว่าไม่ผิดนะฮะเพราะซิทคอมเป็นต่อเนี่ยก็คือ เหมือนเป็นต้นกำเนิดเป็นต้นแรกๆของช่องวันเลยก็ว่าได้นะครับ scenario หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องราวของช่องวันเนี่ยที่เป็นบริษัทของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ส่วนหนึ่งก็เป็นรากฐานจากซิทคอมเป็นต่อนี่แหละครับ แล้วซิทคอมเป็นต่อลากยาวมาจนถึงสิบแปดปีได้แสดงว่าเขาเจ๋งจริงเขามีสิ่งที่ดีจริงๆแล้วแฟนคลับเนี่ยก็แน่นมากเรียกร้องเสมอหลังจากช่องสามหยุดไปก็ยังมีการเรียกร้องให้กลับมาสุดท้ายกลับมาแล้วก็มีเรตติ้งที่ดีสร้างกำไรให้กับบริษัทเยอะแยะมากมายแต่ซิทคอมเป็นต่อกลับกลายเป็นซิทคอมเหมือนเป็นซิทคอมลูกเมียน้อยอะฮะคือคิดอยากจะย้ายวันไหนก็ย้ายตั้งแต่ตอนก่อนหน้าเนาะก็เป็นวันพฤหัสถูกไหมฮะวันพฤหัสย้ายเวลาไปย้ายเวลามาจากวันพฤหัสก็กลายมาเป็นวันเสาร์ฮะก็ยังย้ายเวลาด้วยนะฮะและที่สุดช่วงท้ายนี้ก็เป็นวันศุกร์วันศุกร์เนี่ยสามทุ่มสี่สิบห้าดีๆอยู่ก็ย้ายเป็นสี่ทุ่มครึ่งเพื่อนๆครับเอ่อคุณผู้กำกับครับคุณบอยถกลเกียรติครับ <laughs> คุณเซเนโอครับมันดึกเกินไปครับสี่ทุ่มครึ่งหรือคุณต้องการบังคับให้คนเขาไปดูย้อนหลังฮะเพื่อผลกำไรของคุณบ่นหนักเลยนะฮะคือคุณย้ายเหมือนกับไม่ซิทคอมเรื่องนี้เป็นซิทคอมเมียน้อยที่แบบไม่ได้มีผลอะไรเออกูอยากย้ายก็ย้าย ยังไงแฟนคลับติดตามแน่นอนใช่ครับคุณแฟนคลับติดตามแน่นอนแต่ถ้าวันหนึ่งถึงที่สุดที่เขาเบื่อแล้วเขาไม่อยากที่จะดูแล้วมันจบเลยนะฮะแล้วพลังของแฟนคลับในโลกโซเชียลมันรุนแรงนะครับ เนี่ยคลิปนี้ออกไปเนี่ยอาจจะทำให้พูดตรงๆนะครับอาจจะทำให้เรตติ้งของซิทคอมเป็นต่อมันอาจจะเออมีคนเห็นด้วยเยอะแยะมากมายแล้วก็ไม่อยากดูก็ได้แต่นี่คือการเตือนครับถ้าคุณได้ดูผมขอร้องเถอะครับเตือนครับอย่าทากระทำอะไรกับจิตใจแฟนคลับซิทคอมเป็นต่อมากไปกว่านี้เลยครับนี่คือการเตือนนะฮะถึงแม้เราเป็นช่องน้อยๆก็ตามแต่ว่าเราเรารักซิทคอมเป็นต่อจริงๆเราไม่อยากให้ซิทคอมเป็นต่อจะต้องสิ้นสุดลงด้วยการที่ว่าแฟนคลับเป็นต่อเริ่มซาลงและพอแล้วไม่ฉายต่อไม่ทำต่อไม่สร้างต่อแล้วไม่เอาถ้ามันจะจบขอให้จบแบบพีคสุดๆจนถึงยอดสูงสุดแล้วอยากจะจบก็จบเลยครับอันนี้ไม่ว่ากันเนาะโอเคครับและ ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เลยครับเหตุผลข้อสุดท้ายที่คนไม่อยากดูต่อแล้วนั่นก็คือแพลตฟอร์มของการดูย้อนหลังที่เปลี่ยนไปครับ เพื่อนๆครับเราอยู่ในโลกยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีมันมากมายนะครับโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย ระบบอินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์มของวิดีโอเข้ามามีบทบาทกับเรามากทุกวันนี้คือใช้ชีวิตแบบอิสระเสรีไม่ต้องยึดโยงกับทีวีว่าจะต้องเปิดดูตอนช่วงไหนหรืออดหลับอดนอนดึกๆดูตอนช่วงไหนมันไม่จำเป็นแล้วล่ะฮะและนี่คือความสะดวกสบายที่เราได้รับดังนั้นเนี่ยยอดของการดูย้อนหลังใน YouTube ของซิทคอมเป็นต่อเนี่ยจึงมีหลายล้านเอาจริงๆเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะผมทำคลิปไปนานมากแล้วอย่างคลิปที่ยอดสูงสุดเนี่ยน่าจะเกือบสามสิบล้านวิวแล้วนะครับเพื่อนๆลองไปหาดูเอาไป search ดูเอาแล้วกันนั่นหมายความว่าคนดูย้อนหลังเยอะมากแล้วดูย้อนหลังซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆครับดังนั้นเนี่ยด้วยอาการที่เห็นช่องของการตลาดแบบนี้ ช่องวันก็เลยเหมือนขายลิขสิทธิ์ในช่วงของการย้อนหลังให้กับเว็บ iQiyi ซึ่งอาจจะมีการติดต่อกันแพลตฟอร์ม iQiyi ของจีนเนี่ยมาติดต่อกันมาประสานกันจนซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วก็ช่องวันก็ได้เงินเซเนริโอก็ได้เงินคุณบอยถกลเกียรติได้เงินที่สุดแล้วถึงได้เงินอย่างไรแต่ว่าอย่าลืมสิครับว่าถ้ามันดูฟรีเนี่ยเหมือนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันไม่เป็นไรเลยแต่ณตอนนี้มันเสียเงินสามสิบห้าบาทเข้าแรกในช่วงแรกแล้วหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทในเดือนที่สองถัดไปอีก เดือนละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทซึ่งเชื่อเถอะครับว่าถ้าแฟนคลับที่รักแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับของซิทคอมเป็นต่อจริงๆเขายอมฮะที่จะเสียเงินหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทแต่บางคนมันไม่ถึงขนาดนั้นไงฮะถึงแม้จะเป็นแฟนคลับจริงๆแต่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทของเขาในยุคเศรษฐกิจที่ย่ำแย่เนี่ยมันควรจะช่วยเหลือกันนะไม่ใช่มาอาศัยผลประโยชน์อย่างนี้ที่สุดแล้วแฟนคลับซิทคอมก็มองหาเอ้ยมันย้อนหลังที่ไหนมันย้อนหลังที่ไหนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ที่สุดพอรู้ว่าiQiyi เขาก็รีบตามไปฮะเขาก็ได้ดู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 เสร็จปุ๊บพอมาปีนี้เอาดันเรียกเก็บ วี ไอ พี เฉยเลยไม่ให้ดูฟรีที่สุดแล้วก็แฟนคลับหลายคนก็บ่น แบบฝุ่นตลบเลยนะฮะว่าทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่ถูกเห็นแก่เงินเกินไปไม่สนใจแฟนคลับของซิทคอมเป็นต่อเลยอย่างเงี้ยสุดท้ายคนหลายคนก็เริ่มเบื่อ โดยเฉพาะประเด็นสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆ ที่เปลี่ยนการย้อนหลังไปอยู่ในแพลตฟอร์ม iQiyi โดยต้องเสียตังค์สมัคร วี ไอ พี เนี่ยนั่นเป็นฟางเส้นสุดท้ายครับที่ทำให้แฟนคลับตัดสินใจกูไม่ดูแล้ว <laughs> พอเลยไม่ดูอีกเลยก็จนสุดท้ายนะครับก็ออกมาเป็นอย่างนี้และนี่คือบทสรุปของ แฟนคลับซิทคอมเป็นต่อหลายคนที่เลิกดูและเลิกติดตามซิทคอมเป็นต่อครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับผมเองยังติดตามเสมอและผมยอมสมัคร วี ไอ พี เพื่อติดตามผมเอาเรื่องราวของซิทคอมเป็นต่อที่ผมได้ดูเนี่ยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูถ้าเพื่อนๆไม่อยากเสียตังค์ก็มาติดตามไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ครับเพราะที่สุดแล้วมันมีวันที่ไปอยู่กับ iQiyi มันก็มีวันกลับมาอยู่ที่ช่องวันหรืออยู่ที่ YouTube ได้นะครับตอนนี้ก็ติดตามช่องนี้ไปก่อนช่อง SDT ของเราไปก่อน ติดตามคร่าวๆไปก่อนถึงมันจะอาจจะไม่ได้แบบสนุกมากแต่อย่างน้อยเราก็ตามได้รู้ว่าใครอยู่ใครไปใครเปลี่ยนสถานะเป็นยังไงก็ติดตามกันไปนะครับผมจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังทุกอาทิตย์เลยละครับผมเอาละครับในคลิปนี้คงบ่นเพียงเท่านี้แหละคงไม่เคยเห็น SDT เป็นอย่างนี้มาก่อนนะครับแต่มันเหลือจะทนจริงๆถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดี ครับ
I'ma keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.